สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ใน Dragon Ball Legends กันนะครับ ก็มี Challenge Battle มาเช่นเคยนะก็ Challenge ผมเล่นไปหมดแล้วนะ โอ้โห ระดับผมนี่ก็ผ่านได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้าแบบเล่นตอนเอาจริงนี่ก็ตาเดียวผ่านได้หมดนะ โอ้โห มันก็ไม่เท่าไหร่อะนะ ฝีมือระดับผมอยู่แล้วอะนะ โอเคก็ด่าน Challenge Battle นะครับ มีห้าด่านที่ไว้เล่นรายวันแล้วก็รายวัน เออ ไม่ใช่รายวันถุยนะ เออ พูดผิด ก็ห้าด่านไว้เล่นรายวันนะครับ แล้วที่เหลือก็มีด่านหนึ่งเป็น quest ห้าสีกับอะไรสักอย่างอีกอย่างหนึ่งละมั้งนะ เอาเป็นว่าผมมาเล่นด่านรายวันกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็ตัวที่ได้โบนัสก็เป็นพวกนี้เนาะ <coughs> Battle Bonus แล้ว เออโบนัส drop ก็พวกนี้ ตามหลักแล้วส่วนใหญ่ก็คงต้องเล่นตัวพวกนี้กันนะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นตัวโบนัสทั้งหมดมันก็คงจะลำบากขึ้นมาระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะ แต่ผม เอ่อ เปิดดูโดยรวมก่อนว่าศัตรูมันเก่งระดับไหนนะ อ่า ก็น่าจะพอเล่นตัวแบบ เอ่อกลางๆที่ได้ buff หรือตัวเก่าๆอะไรแบบนั้นได้อยู่นะครับกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกไปเลยนะ เทียบกับตัวใหม่ๆในยุคนี้นะ โอเคมาก็จัดแทนสักทีมทีมหนึ่งละกันนะ เออทำไมชื่อทีมมันดูไม่ตรง ไม่ตรงปกเลยเนี่ย ในทีมดูไม่ใช่เลยนะ เอาเป็นว่ามาเทียนแทนไอ้ทีมนี้ละกันนะครับ ก็โบนัส character นะครับ ตัวที่เพิ่มของ drop นะ โอ้โห เพิ่มทีละหนึ่งทีละสองอ่ะ ก็ใส่สองตัวนี้ไปก่อนแน่ๆนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผม อ่า ก็เอาคงเอาโบลี่ลงอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็เลือกอีกสักตัวหนึ่งเป็นโกเบแล้วกันนะครับ อ่า มันไม่ติดโบนัสอยู่แล้วล่ะนะ อ่า แล้วก็เอาตัวโบนัสไปอีกตัวหนึ่งนะ ตัวไหนดีเนี่ย เอ่อ พิกโกโล แจก buff อยู่เนาะ โบลี่ไม่ค่อยเลยนะ ให้แจก buff ให้มันเยอะหน่อย เอ่อ เหมือนโกคูตัวนี้จะแจก buff เยอะสุด น่าจะแจกเซนไคให้โกคูด้วยกันเองใช่ไหมเนี่ย มันเลย buff ขึ้นเยอะนะ เออ นี่ไงแจกให้โกคูด้วยกันเองนะ ก็โกเทนแล้วกันนะครับนะ เออ ผมไม่ใส่ใจเรื่องของ drop เพิ่มขึ้นมาหนึ่งมากขนาดนั้นนะครับ ก็ มันควรจะใส่ใจระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ใจจนเราเล่นลำบากเองก็อาจจะไม่ผ่านได้นะครับ ดังนั้นแล้วผมมาเน้นใส่ buff ประมาณนี้เลยดีกว่านะ ไอเทมโบลี่ก็ นะ ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะใส่นี่ไปแล้วกันนะ อ่าอันนี้ก็เขียวไปใส่ buff ดูเยอะๆไปงั้นเลยนะครับนะ เออเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันไม่ได้มีผลกับการต่อสู้ขนาดนั้น เพราะว่า เออ ผมจำเป็นแค่ต้องใส่ไอเทมอันนี้เนาะก็ต้องใส่เพื่อให้มันเพิ่มพลังให้ตัวละครในทีมสูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือมันไม่ต้องใส่แล้วเงี้ยใส่ไปเราก็ไม่ได้ใช้มันลงสู้อยู่ดีก็เลยไม่มีผลนะครับ แต่ไอ้อันนั้นมันมีผลกับตัวอื่นในทีมที่ใช้ไอเทมเดียวกันไงก็เลยต้องใส่นะครับนะอันที่เหลือก็แค่เอาไว้แบบนะโชว์เฉยๆนะเพิ่มความมั่นใจนะ โอเคนะ ก็ตัวได้ ตัวได้ buff สู้มีแค่นั้นนะอืมก็ถ้าใช้ buff สู้นี่ไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะแต่เอาเป็นว่าผมเล่นตัวที่ผมคิดว่าผมถนัดและอยากเล่นจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเล่นตัวที่ไม่อยากเล่นเราไม่ถนัดอีกนี่ก็ยังไงอยู่นะคือโบลี่ผมก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้นนะแต่โกคูเนี่ยจริงๆผมอยากเล่นมันระดับหนึ่งนะมีไอเทมมันที่แบบฟาร์มไว้ตั้ง ขั้นเอ่อแทบจะเปอร์เซ็นต์ตันหมดแล้วด้วยนะก็เลยแบบน่าเล่นนะแต่ มันแบบไม่ได้เซ็นใครอ่ะพอจะใช้แล้วพอมาเทียบกับตัวที่เล่นเป็นประจำบางตัวอยู่แล้วมันก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะเออ ก็เลยไม่เล่นดีกว่านะ ก็โกเบมันได้ buff จากตัว movie ด้วยนะครับตัวจากหนังเนาะก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าทีมตัวจากหนังที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในทีมนี้ก็โอเคเลยนะมันก็จะแจก buff และได้ buff ให้กันส่วนโกจิต้าเป็น lead นี่เพราะว่ามันเป็นตัว จี ที อ่ะเออ นะ อ่าเตรียมหลบครับปัดหลบเรื่อยๆนะไม่ใช่ God Challenge มันไม่หลบซ้อนเรา ขนาดนั้นนะเออ หลาน God Challenge นี่แบบแทบจะหลบซ้อนเราตลอดเลยนะครับโอเค แล้วก็นี่ เดี๋ยวก็จะได้จั่วเพิ่มมาแล้วก็ได้ดราก้อนบอลด้วยใช่ไหม นี่โอเค ได้บอลมาแล้ว โดดการ์ดฟ้าไปแล้วก็สลับตัวกลับมาเป็นโกคูครับ ฟื้นเจหลบด้วยโอ้ย มันจะหลบซ้อนไหมเนี่ยแต่ไม่น่านะ เออปัดโดนแถบแล้วปัดหลบมาเลยเนี่ยเป็น ความใจร้อนนะครับเออ ไอ้ขอสลับตัวก่อนค่อยฟิวชั่น โอเค มา let's go ห้า อยู่ตรงนี้ ได้เวลาลุยแล้ว Let's go รับนี่ไป เออจะกลายเป็นเล่นแต่โกจิต้าบลูแล้วเนี่ย มาโกจิต้า อืม เอาการฟ้าก็พอแหละ ใช้ ultimate เลยมันก็รู้สึกยังไงอยู่ โอ้โห ไม่ล่วงด้วย item ผมดีไม่พอสินะ ไม่มีเซนไค buff ให้เขาเลย เบาเลยทีนี้ อ่า เอ้ย เปลี่ยนโกจิต้ามาดีกว่า มา หมัดยาวครับ จังหวะนี้ เอ้ย ล้มไปตัว หลบ โอเค มา มาจบนี่กัน ทีเดียวเลยไหม เออ มันต้องอย่างนี้ ชนะสี่ก็ตีให้มันแรงๆหน่อยนะ ก็ไม่ได้โบนัสด่านก็นะ น่าเซ็งอยู่ ที่มันแบบจะตีเบากว่าปกติบ้างอะนะ เออ ตีเบากว่าช่วงที่มันได้โบนัสมาก็จะแบบ ไม่ชินบ้างนะครับ แต่ผมว่าด่านมันไม่ยากเท่า เอ่อ challenge ช่วงครบรอบนะ challenge ช่วงครบรอบนี่ทำดูดูตัวก็รู้แล้วว่ามันยากกว่านะแม่ มีระเบิดใส่ มีเกิดใหม่อีก แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะนะ เออ ยังดีมันไม่เอาตัว challenge มันแบบโกจิต้ามาให้เล่นรายวันอะไรอย่างงี้นะ โกจิต้าสี่อะไรมาเล่นรายวันนะ เออ ก็ก็ challenge นี่พูดถึงหน่อยแล้วกันนะว่าผม ultimate ประมาณ สองสาม ทีนะ เออ ultimate ใส่สองสามทีใส่โกจิต้าให้มันเข้าเต็มๆอ่ะนะ ถ้าเข้าตอน ถ้าใช้ตอน unique gauge มันเต็มเดี๋ยวมัน counter ultimate เรานะ เออ Rising Rush ก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามัน bot มันเดาเก่งไง เออ ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า ดวงดีจริงๆมันจะเดาไม่ถูกหรือเปล่านะ เออ อาจจะต้องพึ่งดวงมากๆด้วยนะ ปกติ bot เดาไม่ถูกด้วยซ้ำนะ แต่ ด่านนั้นมัน bot เดาถูกแบบอย่างกับ <laughs> ล็อกมานะ อ่าศัตรูเปิดเป็นสีฟ้าอย่างนั้นผมก็เอา อืม เอากุจิต้าเปิดแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้มาเนี่ย ผมก็จะได้เปลี่ยนโบลี่มาเงี้ย โบลี่ชนะสีมันด้วยนะ ก็ นะ ถ้าจะไม่ผิดเราสามารถใช้เวจิโต้ Rising Rush ได้นะครับ เวจิโต้ให้มัน Rising Rush แบบการันตีไปเลยอะนะ จะดีมากนะครับ ใช้เวจิโต้การันตี Rising Rush สำเร็จไปเลยนะ ใช้ใช้กับพวกตัวที่มันไม่มีเกิดใหม่หรือ skill หลอดเลือด สำรองแบบกันกันการตัดเลือดอีกอะเออไอ้ skill แบบนั้นน่ะนะเออ มา หมัดไป ค่อยๆไป หมัดไปอีก จากนั้นก็โกคูมา บาส ไอ้จวดจวยได้ โอ้โห ได้ ได้การฟ้า อ่ะ ไม่เป็นไร ใช้เลย เดี๋ยวรอหลบแล้วค่อยเปลี่ยนตัวดีกว่านะ เอาโบลี่มา เอ้ย ผมปัดช้าไป sidestep ไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย โดด โอ้ย เต็ม มา โกจิต้า cover counter หน่อยนะ เออ ได้ดราก้อนบอลด้วย สวยมากครับ โอ้โห เตรียม Rising Rush เลยทีนี้ แหม มันทีนี้ อ่า ล็อกแล้วไง เออ บาสมาอย่างนี้ Rising Rush เลย ก็ตอน พี วี พี นี่ยิงบาสใส่ศัตรูไกลๆต้องระวังมากขึ้นนะ เพราะว่ามันมีตัวแบบ ที่กันแบบบาสแบบบาสไม่เข้าเลยนะ เออ บาสไม่เข้าเลย ปกติมีแต่บาสอาร์เมอร์ตอนนี้มีกันบาสสมบูรณ์แบบเลยนะ เออ นะ ต้องระวังมากขึ้น แต่ไม่ล่วงแฮะ ไม่เป็นไรเรา กันแพ้สีได้นะครับ อีกฝ่ายไม่มีตัว cover counter ด้วยนะ ไม่ต้องระวังเรื่อง cover counter ขนาดนั้นเท่าไหร่นะบัวแจก มา take this วันเท้าสั้นสาม พันเข้าไปเลย โอ้ย หลบ โวลี่ผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยมา แปลงร่างก่อน นะ เออ เล่นตั้งนานยังไม่ทันแปลงร่างเลย มา กัน cover counter ได้ด้วยนะ กัน cover counter แบบกันกัน cover ได้ซ้ำเลย ต้องบอกว่ากัน cover change เลยทีเดียวนะ cover change ไม่ได้นะ ต่อหน้าฉัน ไอ้บอทมันไม่หลบไอ้นี่ นี่ผลักเลยนะ เออ บอทมันไม่ค่อยหลบไอ้ เออ ท่าตีแบบ เอ่อ รอบตัวนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะกลาง ส่วนใหญ่บอทมันมันไม่หลบนะ ดังนั้นแล้ว ต่อให้เป็น God Challenge นี่มันก็ไม่ค่อยจะหลบได้นะ มันจะแถบใส่เราขัดเรามากกว่านะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ประชิดตัวกับมันนะ ก็ไอ้ skill การต่อ ไอ้พวกตัวที่มันแบบต่อ combo ในการผลักรอบตัวแบบโกจิต้าเนี่ย เออ ใช้ได้นะครับ การเขียวมันเนาะ เออ ไอ้ เดี๋ยวนะ ผมเห็นแล้วก็นึกได้ ไอไอเทมนี่นี่มันแบบไม่เล่น พี วี พี แล้วหายากมากเลยนะ เออ ไอเทมอันนี้ให้เก็บเพื่อเอาเพชรเอาอะไรนะ ไม่รู้ว่าเทศกาลเขาจะอยู่นานแค่ไหนนะ โอเคมาดูศัตรูรอบนี้เป็นเขียวเปิด เฮ้ย คูลเลอร์ Extreme Metal Cooler Extreme แม่ตัวนี้ผมไม่มีเนี่ย ไม่รู้ความสามารถเลยด้วย ต่อให้เป็นตัวที่มีอย่างคูลเลอร์ฟรีตัวนี้ผมก็ยังแทบจำความสามารถมันไม่ได้เลยนะ เออเขียวเป็นตัวเปิดดังนั้นโคจิต้าเปิดนะครับ โอเคมา มันต่างกันแค่หนึ่งคงไม่ได้ทำให้ผมลำบากขึ้นใช่ไหม คงแบบไม่ได้ทำให้ผมแลกของไม่ได้หลายอย่างใช่ไหม มันควรจะแบบไม่ต้องบัฟทุกตัวก็แลกของครบได้นะ อย่างน้อยมันก็แบบมีเซนี่ให้แลกอยู่แล้วอะนะ อืมนะ
Think you can make this fun for me?
อ้าว อ้าว หลบไม่ได้ จังหวะได้พอดี โอ้โห โดนคอมโบเลย เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย ไม่มีการ cover counter แล้วนะครับเนี่ย ไปหมัด เดี๋ยวบาสแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโกคูนะ อ่า การเขียวไว้ก่อน โอ้ทันต่อคอมโบ โอ้ย นวงนวงนิดนึง ปัดไม่ค่อยไป เออ ไป ค่อยๆหมัดไป side step นะครับ ปัดซ้าย ปัดขวาแล้วก็หมัด โอ้โห จะรอการ์ดไม่ทัน การ์ดขึ้นไม่ทัน มันจะหลบซ้อนไหมเนี่ย หลบซ้อนอีก ไม่เป็นไร เอ้ย นี่สลับตัวเลย สลับตัวให้ไวครับจังหวะนี้ นะ การ์ดเขียว เพิ่มเกียร์สลับตัว พร้อมหลบ จะทำอะไร เออ ยิงบาสมาแบบนี้ก็สวยเซ่ มา ฟิวชั่น ฮะ ได้เวลากูจิต้าแล้ว ซัดรัวไปเลย ว้า มัดรัวๆ ไปถึงรัดไปเลย ไม่เปลี่ยนตัวอะไรไหม ไม่เปลี่ยนด้วย มา ไอตัวชนะสีไหมเนี่ย ชนะสีโวลี่ เอ็งล่วงไปเลย นะ เออ ปล่อยมันรับไลซิงรัดได้นะ น่าจะโดนไลซิง เค โอ นะครับ เราไม่ได้แพ้สีเนาะโคจิต้าเอา ไอ้คราวที่แล้วที่อัลต้าโคจิต้ามันล้มศัตรูไม่ได้นี่ก็แบบ นะ โอ้โห ยังล้มไม่ได้ก่อ นี่ถึกใช้ได้นะ เออถึกหรือทีมเรามันบัฟกระหลงโปงเกินไป เพราะว่าเน้นตัว เน้นเน้นตัวโบนัส drop หรือก็ไม่รู้นะครับนะ buff น่าจะกระหลงโปงเกินไปนะครับ <laughs> ไม่เข้าเท่าไหร่เลย
You're a real letdown, you know that?
มา ultimate เลยมันจะได้ร่วงๆไปซะตัวหนึ่ง
This is where the fight ends.
บิ๊กแบงฮาเมฮาเมฮาเออ ไปอีกตัวหนึ่งมาพร้อมหลบ จริงๆผมเปลี่ยนโบรี่มาช่วยจั่วการ์ดสักหน่อยก็ได้นะ มา debuff ศัตรู โอเคมา กลับมาโกจิต้าบลูนะ รัวหมัดเลย ไหนๆก็ชนะสีแล้ว เอาไปอีก แล้วก็นี่ปิด combo ด้วยการ์ดฟ้า ลดเวลาเปลี่ยนตัวได้ด้วย โอ้โหเหลือล้านหนึ่ง มากดมี ability ไว้นะครับ อ้าว ไม่ทำอะไรแฮะ อ้าว เออ ไม่มีการไม่รีบด้วยนะ ถ้ามันรีบมันกดโจมตีอะไรมานี่มันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจบอกเราไว้นะครับ ว่าศัตรูตีมานะ เราจะได้พอปัดหลบทันนะ มันเป็นการแบบแจ้งเตือนของเกมนะ ว่าเราจะโดนศัตรูโจมตีมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะโดนต่อคอมโบเอาได้อะนะ เออ มีเกจหลบก็จะได้ใช้ปัดหลบสักหน่อยนะ มาด่านสี่ด้วยเลยนะ ด่านห้านี่ อ่ะ เล่นในคลิปแหละนะ เอ๊ะ หรือว่าอาจจะโดนตัดแบ่งครึ่งก็ได้นะ ถ้าผมอยากตัดนะ แต่ลงเป็นคลิปยาวๆไปเลยก็คงไม่แย่อะไรหรอกมั้งนะ เออ มา อันนี้ควรมีสีเหลืองแฮะ อ่า เอาสีเหลืองเปิดเลย อืม มันควรจะใช้สีเขียวด้วยใช่ไหม ก็ผมบอกจากใจแล้วนะว่าโกคูเหลืองใหม่ที่เป็นตัวฟรีนี่ผมรู้สึกงั้นๆกับมันน่ะ แบบเป็นตัวย้อมแมวไม่พอด่านมันก็แบบโอ้โห ให้สู้โบริอัลต้าอีกนะ ไม่รู้ผมพูดไปรอบหนึ่งยังนะ น่าจะเคยพูดไปแล้วนะ เออ มันเลยไม่น่าเล่นนะครับ แถมมันทำให้ผมมีอคติกับตัวมันมากขึ้น เพราะว่าด่านที่จะทำมันเนี่ย แบบต้องสู้กับตัวอัลต้าอีกนะ เออ นี่ทำให้มันยากขึ้นมาอีก เฮ้ย คีไม่พอ ทันต่อ โอ้ ไม่ทันต่อคอมโบด้วยซ้ำนะ แต่ว่าบอทมันไม่หลบเฉยๆ อ้าว โดนเปลี่ยนตัวมาอีก อืม อ๋อ แจก debuff จั่วช้า แค่เนี้ยนะ อ่ะ การ์ดกลับมาเต็มอยู่ดี โกเบวูกลับมา แล้วก็นี่ การ์ดฟ้าเลยคุ้มกว่า เออ perfect หมัดไป มา หมัดไป แล้วก็หมัดอีก แล้วก็เอาบาสแล้วกันนะครับ จะได้ฟิวชั่นได้อย่างสบายใจว่า combo จะไม่หลุดง่ายๆเลยนะ มา Let's go เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโบลี่ มา แปลงร่าง แหกปากสักหน่อย เฮือ มา เออ โอ้ ห้าม cover ชิง แต่ตูเสียการ์ด มา การ์ดเขียว จริงๆ น่าให้โกจิต้าใช้การ์ดเขียวมากกว่านะ เพราะว่าโกจิต้ามันได้ combo ต่อด้วยไง เออ แต่ก็ได้การ์ดคืนมาอยู่ นะ เก้าเก้า combo หลายรอบแล้วเนี่ย นี่ผมเก้าเก้า combo เท่าไหร่แล้วเนี่ย จริงๆผม combo ถึงเท่าไหร่แล้ว มีใครอยากนับไหม <laughs> มีใครอยากนับไหม นี่ combo ผมติดติดกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย หลบเลย รีบหลบ นะ มา Rising Rush ใส่เลยนะครับ เอาจริงน่าใช้โกจิต้าบลู Rising Rush อยู่นะ แต่ว่า อืม เอาโกจิต้าสี่มาแล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนตัวตอน Rising Rush จบไง บอทมันแทบจะไม่มีทางเดาถูกเลยนะ มันมีแค่ God Challenge ที่แบบเดาถูกเก่งกว่านะ แทบจะเป็นคนเดาจริงๆเลยอะนะ มา มา โบรี่ combo ไป โอ้โห เหลือเวลาอีกสี่วิ ความสามารถทำอะไรได้โจทย์ โจทย์การ์ดฟ้าเฉยๆเหรอ ไม่เป็นไร จริงๆ ถ้าผมกดการ์ดเขียวพอจะต่อ combo ได้อยู่นะ อ่ะ เตรียมหลบ เออ แกจะซีเรียสยังไงแกเอาชนะร่างฟิวชั่นกับไซยาบลูที่มีคนเล่นเก่งๆ ระดับตัวตึงจักรวาลอย่างฉันไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้เรียบร้อย มาเลย การ์ดฟ้าใส่เต็มหน้าร่วงไหมไม่ร่วงแฮะ โอ้ โอ้โห บาสมันเข้ามาแรงอยู่นะเนี่ย มันกันแพ้สีอ่ะ ครั้งนี้น่าจะล้มได้จริงๆแล้วใช่ไหม เออ นี่นะ อย่างการ์ดฟ้าคูจิต้าคือมันกัน damage blast ได้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ immune blast ไปเลยนะ blast ไม่เข้าเลยนะ ถ้าเกิดว่าการ์ดฟ้าใส่แต่การ์ดเขียวก็อย่างที่เห็นเนาะว่า มันก็โดนอยู่ดีนะ ก็คงเป็นเพราะว่าการ์ดเออ blast บางตัวไอ้มันยิงลูกพลังแบบ เออ blast armor เอาไม่อยู่อะนะ เออ น่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นมันก็เลยต้องเพิ่มอันนี้มาเนาะ เออ ต้องเพิ่มแบบให้มันดูโกงมากขึ้น แก้แก้แก้ความสามารถกันไปกันมาเนาะ ขยันเพิ่มความสามารถใหม่มาแก้ความสามารถเดิมนะ ทำให้เกมซับซ้อนยิ่งขึ้น มันก็เลยดูแบบยุ่งยากในการจำของผู้เล่นใหม่อยู่นะ ผู้เล่นเก่าก็ นะ ต้องจำมากขึ้นด้วยนะ โอเค มาถึงด่านสุดท้าย ให้เน้นฟ้ากับม่วงเนี่ยนะ นะฟ้ามันมีแค่สองตัวเนี้ย ไอโกฮังกับ เอ่อ โบแจ็คใหม่เนาะ แล้วม่วงมีแค่โกเทนด้วยนะ ตัว bonus battle อะไรนี่เนี่ย อ๋อมีไอ้กาลิกจูเนียร์แล้วทำไมไม่ ทำไมไม่มีให้เน้นใช้สีแดง เฮ้ย ตัวใหม่ก็มีสีแดง เฮ้ย ทำไมศัตรูมันเป็น มัน มัน มันเน้นสีฟ้าฮะ แล้วคนที่เปิดได้ไอ้คู่ เอ่อ โก โกพิโกโลนี่คือยังไงเนี่ย ลมจะรู้สึกแบบเสียดายมากขึ้นไหมเนี่ย ด่านสุดท้ายก็แบบ ก็แบบเนี้ย นะ เอาเป็นว่าก็ เอ่อ ถ้าให้โกเบเปิดเราจะแพ้สี ดังนั้น ให้โบลี่เปิดก็คงดีสุดมั้ง นะ แหม่ชอบการ combo ของตัวแบบ Legend Limited จริงๆนะ เพราะตัว Ultra มันเหมือนมันไม่ combo ได้แบบเวอร์เท่าพวกตัว Limited ที่มันแปลงร่างได้เนาะ เพราะว่าตัว Limited ที่มันแปลงร่างเนี่ยมันจั่วการ์ดได้มากขึ้น แต่ว่าข้อเสียตามเกมปกติเลยคือมันไม่ได้กัน cover ตลอดขนาดนั้นเนาะ ถ้า พี วี พี ยังไงตัว Ultra ดีกว่า แต่ว่าถ้าเอามาเล่นกับบอทมาทำ combo นี่ผมว่าตัว Limited นี่ทำ combo ดีกว่านะ แต่ถ้าจะเล่นเอาชนะนี่บางด่านก็ Ultra มันก็โกงสุดจริงๆกันแหละนะ บาสก่อน เออ โอ้ มา ได้การ์ดเขียวสองใบขนาดนี้ เปลี่ยนกับเป็นเวจิต้า เปลี่ยนเวจิต้ากลับเป็นโกคูนะ เออ ต้องเรียกให้ถูกหน่อย นะ เออ แบบ ผมนี่ติดสตาร์เลย เอ๊ะ เราเรียกถูกหรือเปล่าอ่ะ นะ มาแล้วก็อันนี้ ปิด combo ไปการ์ดหมด เอ๊ะ มัน buff มัน debuff จั่วช้าปะเนี่ย รู้สึกเหมือนจั่วช้าอยู่นะ มาโกจิต้าเลยนะครับ ได้เวลาฟิวชั่นฮะ
Now then, now it's our turn.
มาจั่วฟรีสักใบหนึ่ง จริงๆน่าเอาโกจิต้าสี่มา combo ก่อนนะโบลี่มันจั่วได้เยอะอยู่แล้ว นะ คือ unit เกรดโบลี่มันจั่วได้สองใบไงนะ นี่กัน cover counter ได้ครั้งหนึ่งไอ้ cover change
I'll take this.
ลองนี่ไป การฟ้าทันไหม โอ้โหไม่ทัน มันแพ้สีอีกแล้ว โดเอ้ย อุ้ย อ้าวไม่มีการ cover counter ด้วยโดนการ์ดฟ้าสวนไป อ้าวไม่ปัดหลบเหรอ ไม่เป็นไรโดน combo ไปสักหน่อย โบรี่ มาจั่วหมัดซะเยอะเลย โกจิต้ามา combo ยาวๆ แต่ damage หวัง damage ไม่เท่าโบลี่จริงๆนะโบลี่มันได้ buff ด่านนิดแรงกว่าเยอะเลยแล้วกาลิกจูเนียมัน buff damage อะไรขนาดนั้นวะน่ะ เฮ้ย damage buff damage เยอะจัง เฮ้ยมันความสามารถอะไรกันครับเนี่ย buff damage ขึ้นขนาดนั้น มา ไอซิงรัสเสร็จปุ๊บเตรียมหลบเลยนะมา เออล่วงไปเตรียมหลบเตรียมหลบ อัโช โดนแน่ๆอย่างนี้โดนแน่ๆ เออเราชนะสีด้วยล้มได้ใช่ไหมเออ Legendary Finish ไปอีกรอบนึงนะโอ้โหคลิปนี้นี่ Legendary Finish โกจิต้าเพลินๆเลยนะ
I'll take you on again anytime. Later!
โอเค ด่านก็แบบชิวๆนะ เออ เทียบกับด่านครบรอบนี่แบบด่านครบรอบนี้ต้อง combo นานกว่านี้อีกนะ แต่ก็ด่านครบรอบนี่ถ้าไม่ติดเรื่องมันชอบทำลายการ์ดผมกับ cover counter ได้ แล้วก็เอ่อทำผมจั่วช้าก็ถือว่า combo สนุกดีนะ เออ ถ้าตัดสามอย่างมันไปก็ถือว่า combo สนุกดี แต่มีสามอย่างนั้นอยู่ก็ เออ ก็ ก็ช็อต feel ผมอยู่ combo อยู่ๆมันเปลี่ยนมาแล้ว cover counter หรือตัดการ์ดผมก็เซ็งอยู่นะ จั่วการ์ดมันก็ combo ได้ไม่สุดนะเนาะทำจั่วช้าแล้วไอ้ด่านพวกนี้ก็มีตัวทำให้เราจั่วช้าอยู่นี่ ไอ้โกคูด่านนี้ใช่ไหมด่านสี่เนาะก็เอาเป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม